ถามไวตอบไวกับหมวด item lipstick อุ้ยตื่นเต้นอะ <laughs>
เฮ้ย ชิงรางวัลแล้ว
อุ้ยตื่นเต้นอะ <laughs> ใจเต้นเลย
แท่งไหนที่ใช้บ่อยสุด
แท่งที่ใช้บ่อยสุดอันนี้เลยค่ะโรมานะคะ Juicy Lasting Tint สี Pomelo Skin อันนี้เป็นอันที่ใช้บ่อยมาก เพราะว่าเป็นนูดที่แบบกำลังดี แล้วก็ดูสุขภาพดี finish จะเป็นความแบบ glow glow ฉ่ำๆนิดนึง ใช้มาแบบแท่งที่ประมาณที่สี่ที่ห้าแล้วอะแล้วก็ยังจะใช้ต่อค่ะ อันนี้ดีจริงราคาดีด้วยราคาน่ารัก
แท่งไหนติดทนที่สุด
แก๊งนี้เลย อันนี้นะคะของ Tony Moly นะของเกาหลีก็คือทนแบบจนได้รางวัลอันดับหนึ่งของเกาหลีในความติดทนเลยเป็น tint ที่แบบฝังลงไปในริมฝีปากคือลบยากเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่อยากจะ swatch หลังมือเพราะว่าล้างยากมาก
แท่งไหนดูสุขภาพดีสุด
อันไหนดีอะเลือกไม่ถูกอะสุขภาพดีสุด อันนี้ละกันของเกาหลีอีกแล้ว Lily by Red คือมันจะแบบเป็นสีที่พีชพีชนิดนึง แล้วพอทาไปบนริมฝีปากมันจะเหมือนริมฝีปากจริงของเราเลย แต่ว่าให้สีแบบความระเรื่อขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ดูสุขภาพดีมากๆ ช่วงนี้ก็กำลังชอบอันนี้มากๆนะคะ สีเบอร์สิบ
แท่งไหนที่ใช้แล้วดูแพงที่สุด
ดูแพงที่สุดก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากอันนี้นะคะ lipstick จาก Chanel ไม่ได้ดูแพงแค่เนื้อสี texture อะไรต่างๆ แต่ว่า packaging เวลาที่หยิบขึ้นมาใช้ก็ดูแพง แล้วก็สีเขาอะก็คือเป็นนูดที่แบบเป็นนูดผู้ดี ไม่ได้ matte เกินไป แล้วก็แบบให้ความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ย เวลาทาก็จะทำให้แบบดูมีแบบว่าความหรูหราขึ้นมาค่ะ
แล้วมันแพงจริงๆด้วยไหมคะ
อย่าเรียกว่าแพง เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเมื่อเทียบกับคุณภาพ
แล้วแท่งไหนคือเห่อที่สุดเลยคะตอนนี้
ถ้าเห่อที่สุดตอนนี้ก็คือนี่เลยที่เรียงรายอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เห่อสุดเพราะว่าเป็น F มาเองแล้วก็กว่าจะมาถึงไทยยากมากเพราะว่าเขาไม่ส่งตรงถึงไทยนะคะ ต้องผ่านเอเจนซี่ต่างๆ วุ่นวายมาก คือเป็นแบรนด์นี้เลย Sunny Face ก็คือเป็นแบรนด์ของอเมริกานะคะ แล้วก็เขาว่าได้รางวัล lipstick matte แบบของอเมริกาอันดับหนึ่งด้วย ก็เลยสนใจมากๆ แล้วเขาก็มีเซลล์อยู่ตอนนั้นก็เลยซื้อมาทั้งหมดนี้เลย texture เขามันจะเป็นลิป matte แต่ว่ามีความแบบมีความเป็นปุยๆ ไม่ได้ matte จ๋า คือมีความ blend ง่ายเกลี่ยขอบง่ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สีก็ชัดก็เลยแบบเห่อมากๆในตอนนี้ F มาหลายสีมากๆนะคะ
แล้วแท่งไหนคือว้าวสุด
ขอให้เป็นน้องคนนี้แล้วกัน ว้าวสุดตั้งแต่ตอนเห็นในเว็บไซต์แล้วว่าแบบมันคือลิปอะไรที่มี texture แบบนี้ อันนี้มันคือลิปมาร์คที่แบบข้างในมันจะมี glitter อะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราก็จินตนาการภาพไม่ออกว่ามันจะเป็น texture อะไรแบบไหนแล้วมี glitter อยู่แล้วมันเวลาทาออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยข้างในเนื้อนะคะ มันก็จะมีทั้ง glitter แล้วก็มีทั้งแบบดาว กระจายอยู่แบบนี้คือน่ารักมากๆ คือจริงๆเอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้นะ เพราะเนื้อมันไม่ได้เป็น gloss มาก อาจจะแบบสำหรับลุคแฟชั่นถ่ายรูปอาจจะปาดที่ตาแบบตรงเปลือกตาด้านบนนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็น่ารักมากๆ อันนี้เป็นอันที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ชอบมากๆ
แท่งไหนที่แบบเจ้าสาวนี่ต้องใช้อันนี้เลย
เจ้าสาว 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 เจ้าสาวก็คืออาจจะเป็นเน้นความติดทน เพราะเขาก็คือต้องแบบรับแขกแล้วก็อยู่หน้างานอะไรอย่างนี้เราให้ตัวนี้ค่ะ จาก Etude House เป็นรุ่น Fixing Tint อันนี้เป็นลิปที่ติดทนแต่ก็แบบปากไม่ได้แห้ง แล้วก็ให้สีที่ชัด ถ้าทาบนแบบปากเจ้าสาวอะไรเงี้ยมันก็จะมีความไม่ต้องมา worry เรื่องลิปจะหลุดไหมอะไรเงี้ยก็ทาตัวนี้แล้วถ้าสมมติอยากได้ texture ที่มันมีความ glow ขึ้นวาวขึ้นก็ทา gloss ทับตรงแบบกระจับปากหรือว่าด้านล่างนิดนึงก็คือสวย perfect ได้เลย แต่ว่าขออีกอันได้ไหม เพราะว่าเจ้าสาวคือแบบบางทีก็ต้องการความติดทน แต่ว่าถ้าลุคที่เขาแบบ natural มากๆเราอาจจะใช้ลิป matte มันอาจจะไม่เหมาะกับเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็จะชอบใช้ตัวนี้นะคะจากโรมาน มันจะให้สีที่มันมีความระเรื่อแล้วก็ให้สีที่มัน tint ติดปากด้วย ก็จะติดทนแบบที่ยังให้ finish แบบเป็นธรรมชาติอยู่ ตัวนี้ก็จะชอบใช้สำหรับแบบเจ้าสาวลุคธรรมชาติเบาๆใสๆ
แท่งไหนที่แบบทาแล้วขึ้นกล้องเลย
ขอคิดแป๊บนึงมันยากอะ ค่ะ
เร็วค่ะต้องตอบแล้วนะคะ
นี่ค่ะ <laughs> Hourglass ค่ะ อันนี้เป็นแบบรุ่นใหม่ของเขา ก็คือเป็น gloss ที่มีสี เวลาที่ใช้กับงานถ่ายในสตูดิโอหรือว่าแบบถ่ายงานผิวอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่ทาตัวนี้ลงไปอ่ะ ก็จะรู้สึกว่าปากมันแบบพอปขึ้นมาโดดเด่นดูชุ่มชื้นเป็นพิเศษนะคะ อันนี้ก็ชอบมาก
ถ้าสมมุติว่าให้คุณไมค์พกได้แค่สามแท่งเท่านั้นและทั้งหมดอาจจะเอาไปเผาทิ้งหมดเลย
แล้วแกจะแรงเพื่อ
อ่ะเลือกมาสามแท่งลูกรักค่ะ
แล้วเธอเห็นไหมว่าที่ตั้งอยู่เนี่ย มัน relate กับสามแท่งไหม สามแท่งแท่งแรกเลือกไม่ยากเลย เพราะว่ามี two in one ขอเลือกตัวนี้นะคะ ก็อยู่ใน Favorite of the Year ด้วยคือกิโกะตัวนี้ก็คือมีทั้งลิป matte แล้วก็ลิป gloss อยู่ในตัวเดียวกัน ตัวที่สองให้น้องคนนี้ Romand Pomelo Skin ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันก็จะแตกต่างจากตัวนี้ตรงที่แบบอันนี้เป็นลิป matte ใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็นลิปชุ่มฉ่ำ อีกตัวหนึ่งให้สีสดใสขึ้นมานิดนึงละกัน เลือกเป็นอันนี้นะคะ Euphoria คือเห็นมันเป็นสีเขียวแบบนี้จริงๆ พอทาออกมาแล้วว่ามันจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูที่แบบน่ารักมากๆ ก็สามารถทาได้ทั้งตาแก้มปากพอ texture เขามันจะเป็น oil ๆพอทาแล้วก็แบบรอแป๊บหนึ่งอ่ะสีเขาจะค่อยๆเปลี่ยนให้มันกลายเป็นสีชมพูก็รู้สึกว่าอ่ะถ้าพกสามอันน่ะก็มีอันนึงที่เพิ่มสีสันมาหน่อยละกันอีกสองอันเป็นนูดก็น่าจะครอบคลุมหลายๆลุคได้แล้ว อันนี้ซูเปอร์มาเหมือนรู้ว่าจะทำคลิปวันนี้นะคะ ก็คือส่ง lipstick มาให้พอดีเป็นรุ่นใหม่ของเขาเป็นแบบมีความมูสเป็นเนื้อมูสนะคะ ตัวนี้ก็นี่ที่ทาอยู่
คำถามสุดท้ายทั้งชีวิตเนี่ยตลอดชีวิตเนี่ย ซื้อลิปไปทั้งหมดกี่แท่งนะแล้วเสียเงินไปเท่าไหร่
โอ้ยคำถามชิงมงปะเนี่ย ตอบยากอะซื้อลิปมาทั้งหมดกี่แท่งก็คือนับไม่ได้ค่ะ เพราะว่าซื้อไปเรื่อยๆ แล้วปัจจุบันก็ยังซื้ออยู่นะคะ ที่เห็น
เกินห้าร้อยไหม
เกินอยู่แล้วห้าร้อยอะ
เกินพันไหม
อาจจะใกล้เคียงปะไม่รู้อะเราไม่ขอนับเป็นมูลค่าทางแบบเงินได้ไหม แต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจ แล้วก็เรามีเหตุผลในการจะใช้กับงาน <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็สามารถซื้อได้ต่อ lipstick มันก็ทำให้ทุกคนเปลี่ยน mood นะคะ แบบบางทีทาลิปนูดบ่อยๆเบื่อไปทาลิปแบบที่มันมีสีสันขึ้นมาบ้าง ก็ทำให้ลุคของเรามันดูสดใสขึ้น เพราะฉะนั้นสาวๆก็สามารถแบบลองเปลี่ยน lipstick หรือว่าใครเห็นในคลิปนี้แล้วก็ลองไปซื้อตามกันได้นะคะ ก็หวังว่าจะชอบจะถูกใจทุกคนนะคะ แล้วก็เอาไว้คลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย